ครับขึ้นเลยครับ อีกหนึ่ง กับเสียงปรบมือนะครับจากพี่น้องนะครับ
ค่ะเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็โล่รางวัลนะคะ
กับจากทีมชาติเลยนะครับ บุญตาวาสนาได้เนาะได้เห็นทีมชาติเนาะ
เงยหน้ายิ้มให้แม่เบิ่งแน่หนาลูกเคยเออ
เออนาลูกเคยว่าสัตว์วานะ
ไม่ถามว่าเบื้องหน้าลูกเคย
นะ โอ้วังหันเปิดแอร์แห้งปวดในอำเภอก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เออเฮ็ดน้ำอุ่นไข่แน่นี่
ค่ะลำดับที่สองโออชายนะคะคุณมีทองคำด้วยนะคะ
ครับมี มีทองคำด้วยนะครับทองคำด้วยนะครับ
สร้อยคอทองคำนะคะ
กีฬาสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตคนได้
ค่ะลำดับที่สองนะคะคุณ
มาจากเทือกเขาอันไต คิดแต่ว่าเอาผ้าปูโต้ห่มว่ะ
ค่ะ กับโล่รางวัลนะคะ
หนาวบางหันแม่หนาวครับ พอดีลื้อผ้าปูโต๊ะออกก็มาเป็นสาวผู้ไทย เมยวดีจะมีอยู่สามเผ่า
ค่ะ
หนึ่งเผ่าผู้ไทยกับผู้กองนะครับ
จากชมรมแสงอรุณอาดิดาสนะคะ
กับจากจังหวัดชุมพรนะครับท่าแซะ
ติค่ะ
คุณสุทัศน์นะครับ มีแต่ทีมงาน นะครับทีมชาตินะครับทีมชาติ นะครับ โบเป็นคนนี่นี่ทีมชาตินี่พงศิริอุทุมพรนะครับ
จากจังหวัดมหาสารคามค่ะ
จากจังหวัดมหาสารคามนะครับเมืองตะกศิลา นะครับตะกศิลานะครับ
คนบานเฮานะคะเป็นภาพที่ประทับใจมากนะคะ
ครับประทับใจนะครับ
ค่ะ
กับ
ค่ะ ร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
กับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้
ครับขอให้ทุกท่าน กับผู้เชิญรางวัลก็สาวผู้ไทยนะครับ เมื่อ